วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Nikusho นะครับทีเด็ดของเราเลยคือลิ้นวัวบุปผาโอ้โหวางเพลิงกันเลยทีเดียวอันนี้เป็นฮารามิ หอยนางรม สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับและนี่คือคลิปรีวิวที่ละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองเลยครับวันนี้ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะเป็นคลิปที่เราตั้งใจมาเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้นัดร้านมาก่อนดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการรีวิวแบบ random นะครับคนดูมากินวันอื่นก็น่าจะเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับการสไตล์รีวิวช่องเราก็คือไม่บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่าเรามีอะไรบ้างในร้านนี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็รสชาติเป็นยังไงแล้วก็คนดูสามารถพิจารณากันเองได้เลยวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Nikusho นะครับร้านนี้เนี่ยกลับมาทำบุฟเฟ่แล้วที่กรุงเทพเนี่ยจะมีอยู่สองสาขาด้วยกันก็คือที่พระรามสามกับพาซิโอกาญจนานะครับซึ่งเออตรงนี้เป็นนนทบุรีหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจว่าเขตกรุงเทพหรือนนท์นะฮะในราคาบุฟเฟ่น่ารักมากๆเลยคือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกบวกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยรวมเครื่องดื่มแล้วก็คือเป็นชาข้าวตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าจอดรถที่พาซิโอกาญจนาเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นร้านนี้เลยครับเขาใช้พื้นที่ในร้านของชาการิกิสี่สามสองนะครับก็คือเป็นร้านอิซากายะอาหารญี่ปุ่นที่เราก็เคยไปกินแต่อาจจะยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนั่นเองนะครับมาดูกันว่าในห้าเก้าเก้านี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะนี่เขาเขียนว่า recommend นิคุโชฮารามินะครับมีเนื้อคารุบิมีลิ้นวัวบุปผาบอกเลยว่าเอาจริงๆนะแค่มากินลิ้นอย่างเดียวจุกๆเนี่ยก็คุ้มแล้วสำหรับเรานะมีลิ้นวัว crunchy มีลิ้นวัวเสิร์ฟพร้อมต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็มีลิ้นวัวโรยเกลือหรือจะเสิร์ฟพร้อมต้นหอมญี่ปุ่นก็ได้นะครับลิ้นวัวสไลด์เนื้อนิคุโช roast มีวากิวยุเกะนุ่มด้วยนะฮะวากิวโคเซน brisket นะฮะมีนิคุโช roast slice น่องไก่จากนั้นก็จะมีนิคุโช roast slice นะครับมีน่องไก่มีหมูสามชั้นมีหมูสันนอกมีคอหมูนะครับแต่ว่านี้หมดนะครับวันนี้เลยอาจจะไม่ได้ชิมนะมียำเนื้อวากิวมีปลาไข่มีหอยนางรมมีกุ้งแดงนะครับแล้วก็มี Japanese คุชิคัตสึนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับเพราะว่าเนื่องจากเขามาในร้านนี้ก็น่าจะเป็นเมนูจากชาการิกิสี่สามสองตรงนี้ด้วยนั่นเองแล้วก็สั่งมาให้ลองชิมนะฮะกฎกติกาการกินนะครับถ้าสูงไม่เกินเก้าสิบเซนก็คือกินฟรีสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนก็คือราคาตามนี้เลยนะครับจำกัดเวลาอยู่ที่สองชั่วโมงนะครับ last order ก็คือชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับก็คือก่อนหมดเวลาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่หมดก็คือปรับตามนี้เริ่มต้นเดี๋ยวชิมชาก่อน เออเป็นชาข้าวที่กลิ่นหอมข้าวเนี่ยขึ้นมาช้าๆเป็นชาจืดนะครับก็เป็นอารมณ์เกนไมฉาประมาณนั้นนะครับอุปกรณ์ที่เขาเอามาให้นะครับก็จะเป็นผ้าเย็นของร้านอันนี้นะครับแล้วก็จะมีกรรไกรสำหรับตัดเนื้อนะฮะมีที่คีบสำหรับปิ้งย่างมีตะเกียบมาให้ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้จะวางไว้แล้วบนโต๊ะแล้วก็จะมีพริกไทยให้มีน้ำมะนาวหรือเป็นเกลือนะฮะเป็นนิคุโทชิโอะนะฮะก็เป็นเกลือแล้วก็จะมีปรุงน้ำจิ้มเพิ่มเติมได้ตามนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำจิ้มอันนี้ให้ก่อนนะฮะนี่นะครับน้ำจิ้มอันนี้ มีความหวานเปรี้ยวกลิ่นของเขาเนี่ยความรู้สึกเป็นสดชื่นขึ้นมาเป็นอะไรที่จิ้มแล้วสดชื่นอืมหวานเปรี้ยวเค็มอ่อนๆตามมาที่หลังมีอะไรสักลิ้นนิดนึงด้วยนะฮะรอสักพักอาหารก็จะมาเสิร์ฟแล้วนะครับร้านเปิด สิบเอ็ดโมงจนถึงตีหนึ่งเลยเรียกว่าปิดดึกมากๆนะฮะเรามาเริ่มเปิดกันก่อนเลยนะฮะอันนี้จะเป็นฮารามินะครับส่วนนี้จะเป็นคารูบินะฮะจะมีความ frozen ยังมีความแข็งอยู่เล็กน้อยอ่ะแต่เดี๋ยวเอาลิ้นก่อน นี่ฮะเราสั่งลิ้นแบบสไลด์นี่ แบบเสิร์ฟเขาบอกเสิร์ฟพร้อมต้นหอมญี่ปุ่นซอยเป็นลิ้นแบบสไลด์ยาวส่วนอันนี้ก็จะเป็นลิ้นกับต้นหอมญี่ปุ่นมีความแข็งอยู่บ้างเล็กน้อยอ่ะ เอาไปนะฮะแล้วก็อันนี้ครับทีเด็ดของเราเลยคือลิ้นวัวบุปผาก็คือเป็นลิ้นหนาคือเราเนี่ยเวลาเรากินลิ้นวัวนะเราชอบลิ้นหนาๆแบบเนี้ยส่วนนี้ก็หาไม่ได้ง่ายเหมือนกันโอ้โหไฟอย่างแรงจ้าทุกคนใครชอบลิ้นแบบ well done หรือชอบลิ้นแบบ medium ลองพิมพ์กันเข้ามาหน่อยนะอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนชอบแบบไหนกันนะนี่ก่อนเลยนะฮะ medium ก่อนมาเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนเพราะว่านี่เขาโรยเกลือมาแล้วบ้างเล็กน้อยนะฮะลิ้นแบบยาวแบบนี้ หืมกรอบเด้งดีมากหืมเด้งมากดีมากอ่ะหุยหอมโอ้ยกรอบมากเลยแล้วก็นี่ครับทุกคนไฟแรงมากจ้า โอ้โหเต็มเต็มกันไปครับเดี๋ยวเราเอาอันนี้ลงด้วยฮารามิฮารามิครับ โอ้โหวางเพลิงกันเลยทีเดียวแล้วก็อันนี้จะเป็นคารูบิฮารามิแล้วก็คารูบินะฮะ มาดูอันนี้กัน ชึบ นี่เป็นลิ้นที่มากับต้นหอมญี่ปุ่นนะอันนี้นะเป็นลิ้นที่มากับต้นหอมญี่ปุ่นเราชิมเปล่าๆก่อนเหมือนเดิม อืมอันนี้มีความเค็มเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วมีความเด้งนุ่มสปริงแต่เคี้ยวขาดยากกว่านิดนึงเป็นความเหนียวหนึบเพิ่มขึ้นเข้ามาหอมต้นหอมเพิ่มขึ้นมาด้วยมีความมันๆนิดนึงด้วยนะครับลิ้นบุปผาจ้าอีกนิดนึงอันนี้ขอเกรียมอีกหน่อยดีกว่าส่วนนี้จะเป็นเป็นในทานเล่นอ่ะนี่อันนี้เป็นลิ้นต้นหอมอันนี้เขาจะปรุงสุกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อืมอันนี้เค็มนำขึ้นมาหอมต้นหอมขึ้นมาเลยมีให้เคี้ยวมีสบๆนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นหอม ขึ้นมาเยอะรสชาติเค็มจะชัดขึ้นกว่าอันอื่นโอ้ โอ้ ทุกคนครับ นี่คือที่สุดแล้วนะฮะอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราเอาปลาไข่ลงไป นี่เอาปลาไข่ลงแล้วก็กุ้งนะกุ้งแดงโอ้โหตัวใหญ่นะทุกคนอย่างใหญ่เลยจ้า กุ้งกุ้งตัวใหญ่มากแต่พอมันสีแดงอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะสุกเนาะไม่เป็นไรอ่ะเอาหอยนางรมลงนี่นะครับหนึ่งที่เราสั่งหนึ่งที่โอ้โหตัวใหญ่นะทุกคนนี่ดูตัวใหญ่นะหอยนางรมเนี่ยอันนี้ต้องย่างนะพนักงานเขาบอกเลยชัดเจนอ่านี้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันระหว่างรอก่อนอื่นขอตัดภาพมาที่ตรงนี้ก่อนยุกเกะทุกคนยุกเกะนุ่มเขาใช้คำว่ายุกเกะนุ่มนะฮะก็เป็นเนื้อแล้วก็มีไข่แดงมาข้างบนมาดูกันนะฮะก็เป็นเนื้อดิบแบบนี้เลยแต่เราอ่ะจะชอบกินยุกเกะ อืม เย็นฟันหน่อยนึงแต่ไม่ได้มีเกล็ดน้ำแข็งนะนุ่มนุ่มจริงเอาฟันกัดนิดเดียวละลายในปากแล้วแล้วก็มีกลิ่นรสชาติแบบโทนซีอิ๊วนิดนึง ซีอิ๊วหรือโชยุนี่แหละเป็นความเค็มหวาน แล้วก็นวลเนียนของไข่ขึ้นมาอืมเดี๋ยวเราชิมฮารามิครับอันนี้เป็นฮารามิ อืม ฮารามินุ่มมากนุ่มมากมีความเด้งแล้วก็เคี้ยวปุ๊บ คือขาดง่ายเนื้อแยกออกจากส่วนของมันอย่างชัดเจนกลิ่นหอมมากแต่รสชาติอาจจะไม่ได้ชัดมากจิ้มได้นะอันนี้ถัดมาจะเป็นคารูบิ คารูบิเด้งกว่าเด้งขึ้นอีกอืมคุชิคัตสึถ้ายากิจะเป็นย่างคัตสึจะเป็นทอดระหว่างนี้เดี๋ยวขอกลับกุ้งก่อน ฟึบอ่า พอสุกมันจะเป็นขาวๆอย่างนี้นี่เองโอ้โอปลาไข่เบานิดนึงนะฮะตัวหนังของปลาอันนี้ก่อนเพราะว่ารู้สึกอันนี้น่าจะต้องกินก่อนน้องมาเดี่ยวๆแบบนี้เลยพอนี้มันมีความชีสน่าจะใช่น่าจะเป็นความชีสเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออันนี้คือครีมสดโมจิทอดคือด้านบนอ่ะเป็นครีมสดด้านล่างเป็นโมจิเฮ้ยเก๋ <laughs> ครีมร่วง <laughs> เอาขึ้นมาโหวิปครีมวิปหวานเลยเป็นวิปหวานเลย เก๋อะ อืม ตรงกลางเป็นแป้งโมจิเอาจริงๆนะเมนูเนี้ย feeling ของหวาน อืมด้านนอกกรอบ crispy นิดนึง อืมดีเป็นวิปที่หวานอ่อนๆขึ้นมาด้านนอก crispy แป้งไม่หนามากรสชาติไม่ได้มีอย่างอื่นนอกจากหวานเบาๆครีมสดข้างนอกนะฮะถัดมาจะเป็นลิ้นวัวบุปผาเรามาลองชิมกันจ้าแบบเปล่าๆก่อน เด้งแต่มีความหนึบแล้วเหนียวกว่ากว่านี้อันนี้จะเด้งกรอบเลยแต่หนาสะใจแล้วหอมหรือว่าถ้าอยากให้กรอบกว่านี้แนะนำย่างนานกว่านี้ก็ได้นะครับ อืมอืมจิ้มเยอะรสชาติหนักขึ้นเลยแต่เคี้ยวสนุกนี่นี่เอา มันหลุดออกจากเปลือกก็ ออกมาเลยแล้วกันอุ้ยอุ้ยนี่หอยแฝด <laughs> หอยแฝดอีกนิดนึงเพิ่มความสุขอีกนิดนึง แต่ว่าปลาไข่ได้แล้วมั้งเอาขึ้นมาพักก่อนอืม เอาขึ้นมาพักก่อนโอ้โหเปรี้ยประเปรี้ยประนี่ได้แล้วขึ้นมาพักเช่นกัน อันนี้อีกนิดนึงนะฮะถัดมาเดี๋ยวจะมาดูคุชิคัตสึอันนี้อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งน้ำจิ้มของเขาจะแบบไม่ได้หนืดมาก เดี๋ยวมาดูครับเป็นไงฟึบ อืม กรอบดีอะไม่อมน้ำมัน เอาจริงนะอันเนี้ยพวกเนี้ยคุชิคัตสึถ้ามากิน à la carte ในร้านเนี้ยราคาก็เอาเรื่องอยู่นะแต่พอมาอยู่ในบุฟเฟ่ต์เนี่ยคุ้มเลย อืมหน่อไม้ฝรั่งอะข้างนอกมันกรอบ crispy ข้างในก็ก็กรอบของหน่อไม้กลิ่นหอมหอมมากการทอดเขาหอมมากหอมเลยหอมดีเดี๋ยวเราราดหมดเลยแล้วกันเพราะว่า โดยรวมแล้วเนี่ยซอสมีความหวานอ่อนๆหรือว่ามันผสมกับรสชาติของแป้งกับหน่อไม้เข้าไปด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นความหวานอ่อนๆราดได้เลยนะฮะอันนี้เป็น อะไรวะชีสเหรอ อืมเป็น feeling ชีสกุ้งชีสกุ้งชีสเหรอไม่ยืดมากไม่รู้สึกความกุ้งเท่าไหร่นะเป็นชีสที่แบบมีความนมนมหอมๆขึ้นมาตัวซอสเนี่ยเขามีเค็มตัดให้นิดนึงอันนี้อะไรเอ่ย หมูไม่โฟกัส โฟกัสสิ ไม่งอได้ดูกล้องนี้นี่เป็นหมู เนื้อแน่นๆเลย อืม ซอสเขาหวานเค็มเค็มขึ้นมานิดๆไม่เยอะมากปลาไข่ชัดๆอันนี้ถ้าไม่เห็นหัวมันกินได้แต่ถ้าสมมติย่างแล้วเห็นหัวนี่เราจะเอาหัวออก <laughs> อืมกรอบหอมครับไข่ค่อนข้างเยอะเลยปานกลางปานกลางไข่ปานกลาง อืม หอมมากกรอบดีแป้งบางดีมากเลยเอาจริงนะทำให้หายคิดถึงร้านลุงหนวดที่โอซาก้าได้อยู่พอสมควรแต่ร้านนี้เขาก็หนวดเหมือนกันนะหนวดคนละทรงเท่านั้นเอง อันนี้เป็นโมไอโมไอรู้จักโมไอไหมเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันนี้อะไรเอ่ย เวลาดูมันเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะ อืมอันนี้เด้งๆปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกทุกคนเป็นปลาหมึกที่แบบเด้งๆเคี้ยวขาดเออมีความเด้งคือรู้ว่าเวลามาสั่งคุชิคัตสึแล้วเวลาสั่งกับเพื่อนนะแล้วรวมมาในจานเดียวกันจะดีว่าปวดหัวมากเลยจำไม่ได้ว่าใครสั่งอะไรแล้วอันไหนคืออะไรดีปลาหมึกนะตอนทำปลาหมึกชุบแป้งทอดอะทำให้แป้งเกาะยากมากนะแต่เนี้ยทำได้แป้งเกาะที่ปลาหมึกดีมากอืมหอมมีความรู้สึกปลาหมึกเป็นปลาหมึกกึ่งกึ่งไปทำปลาหมึกแห้งปลาหมึกแดดเดียวด้วยนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงมากขนาดนั้นนะอันนี้ไก่แน่นอน อืมไก่แต่ว่าไม่แห้งไม่แห้งมากจะมีความนุ่มอยู่ในเนื้อไก่ คือเขาไม่ได้ใช้เนื้ออกนี่คือเนื้อน่องไม่ก็เนื้อสะโพกเลยทุกคนใช้ส่วนนี้ทำคูชิคัตสึดีนะอันนี้ไข่นกกระทา อืมแป้งเกาะแต่ว่าร่อนออกมาง่ายข้างในก็ก็ไข่นกกระทา เพราะเขาจะเบสหวานมาชิมหอยนางรมเออไม่มีซีฟู้ดแฮะมีน้ำมะนาวอ่ะปรุงเองได้เลยอ่ะจิ้มอันเนี้ยละกันง่ายๆนะฮะพอรสชาติมันก็สดชื่นอยู่ อืมดีนะเด้งหอยนางรมเด้ง <laughs> เราเอาขึ้นมาพักบนจานอันนี้ปลาไข่กินก็ได้กินหมดก็ได้คือมันกินได้ทุกคนมันกินได้เรากำลังพยายามบอกตัวเองเว้นหัวอยู่ดี อืมคล้ายๆกันหอมย่างนานไปหน่อยมั้งเลยมีความขมปลายน่าจะเกิดจากการย่างของเราเองอืมเค็ม อืมลิ้นอันแรกอีกรอบแต่ครั้งนี้เดี๋ยวลองแบบจิ้ม เจอของเด็ดกว่าลิ้นหนาแล้วคือลิ้นสไลด์ยาวเนี่ยกุ้งครับเดี๋ยวลองกินเปล่าๆก่อน อืมยังมีความกรอบความแน่นอยู่บ้างทั้งที่ตอนปอกเนื้อกับเปลือกค่อนข้างติดกันแต่ก็มีความทรายอยู่บ้างนิดหน่อยเดี๋ยวลองจิ้มตรงนี้ หวานเวลาปอกนะเอาให้มันตรงหัวติดออกมาด้วยกุ้งจะหวานมากมันตรงนี้ช่วยเพิ่มรสชาติเยอะมากเนี่ยเคลียร์ของเคลียร์ของ จริงๆลืมไปไว้ข้างเตาได้เพราะข้างเตามันไม่โดนถ่านเยอะอันนี้เป็นเนื้อ Nikusho roast นี่นะฮะ Nikusho roast จริงๆมีความคล้ายอันแรกมากเลยอ่ะ มันต่างกันยังไงวะชึบ เวลาที่เรามากินแล้วเราไม่ชอบนัดร้านก่อนนะเพราะว่าเวลาปกติผู้บริโภคมากินเนี่ยเขาจะไม่ได้ไม่ได้นัดร้านก่อนเหมือนกันเงี้ยดังนั้นเนี่ยคุณภาพเราก็จะมาแบบสุ่มตามที่คือนึกออกไหมมันเป็นวันปกติที่ผู้บริโภคก็สามารถมาวันนี้ได้ดังนั้นคนดูก็อาจจะมาวันนี้เหมือนกันนะวันนี้ก็มีโต๊ะอื่นเหมือนกันนะครับดังนั้นเขาก็จะได้คุณภาพอาหารที่เหมือนกับเราโอ้ลงแป๊บเดียวนิ่มแหละแต่เมื่อกี้มันมีความแข็งๆหน่อยนะฮะคือเนื้อเนี่ยลายอาจจะแบบไม่ได้สวยแบบโอ้โหหินอ่อนขนาดนั้นแต่นุ่มทุกตัวจริงๆอันนี้เป็นยำเนื้อวากิวก็คือเป็นเนื้อแบบเดียวกันกับ ยูเกะนะฮะเปลี่ยนซอสราดเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราก็คือเดี๋ยวเรามาชิมวิจริงๆแปลว่าที่นี่เขาก็มีซีฟู้ดใช่ไหม มาชิมกันความแซ่บจะเป็นยังไงบ้าง อืมดีมากความเผ็ดขึ้นมาทำให้ตาตื่นได้เลยหลังจากนั้นเค็มกับเปรี้ยวมาพร้อมๆใกล้เคียงกันนี่ได้แล้วแหละ นะ ขึ้นมา อืม มาชิมกันครับ อืมนุ่มมีเคี้ยวนิดหน่อยมีความเป็นเนื้อที่ให้เขียวแต่เนื้อเขานุ่มทุกอันจริงไม่มีอันไหนเหนียวเลยล็อตถัดไปนะฮะก่อนที่จะปิดฉากตัดจบเราสั่งอันนี้มาเพิ่มครับคือยุเกะ <laughs> แล้วก็มีคุชิคัตสึมาเพิ่มอีกสี่อันนะฮะมายุเกะอีกรอบนึงครับทุกคนคือเนื่องจาก portion เขาไม่ใหญ่มากนะแล้วเมนูเขาแบบความหลากหลายคือปริมาณเพียงพอที่จะทำให้เราสามารถกินเกือบทุกเมนูแต่ว่าเราก็ไม่ได้ชิมหมูให้เลยอะเนาะดังนั้นใครสายไม่กินเนื้อทำยังไงก็มีหมูให้นะมีหมูมีกุ้งมีหอยนางรมมีไส้กรอกมีอะไรหลายๆอย่าง อืม ยุเกะมันจะรสชาติ soft ละมุนกว่าอันที่เป็นยำยำเป็นความ spicy แบบตะโกนขึ้นมานะฮะอ่ะคุชิคัตสึตรงนี้ราดเลยเหมือนเดิมจ้ะคือชิมแล้วว่าซอสของเขาเนี่ยไม่ได้โหดมากดังนั้นพอรสชาติไม่ได้โหดมากหนักถึงขนาดตัดไตเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอราดได้นะครับเริ่มจากอันนี้มาดูกันว่านี่คืออะไร อืมต้องกัดคำที่สองมาลองเดาว่าคืออะไรเพราะเมื่อกี้แป้ง ไก่ อืมนี่คือไก่อันที่สองที่ไม่ได้ใช้เนื้ออกอีกแล้วครับคือเราชอบเพราะว่าเนื้ออกมันแห้งแต่อันเนี้ยเขาใช้เป็น เนื้อไม่น่องก็สะโพกทำข้างในเออจริงการที่เขาดิวกันเนี่ยดีนะเพราะว่าเราจ่ายห้าเก้าเก้าเหมือนเราได้กินบุฟเฟ่ต์สองร้านเลย จับมือกันแบบนี้ดีกับผู้บริโภคอันนี้เดาว่าปลาหมึก อืมเดาถูกนะ นี่คือปลาหมึกอืม เด้งหนึบไม่เหนียวมากเอออันนี้คืออะไรน่าจะไส้กรอกเราสั่งไส้กรอกไปด้วย อืมไส้กรอกเป็น feel ไส้กรอกอาราบิกิแต่อันเนี้ยเค็ม คือตัวไส้กรอกเค็มหนังกรอบแล้วก็ได้ความ crispy ของแป้งข้างนอกช่วยเข้าไปอีก นี่ อันนี้เป็นจำไม่ได้แล้วสั่งอะไรไป แซลมอนนุ่มแต่ว่าเป็นแซลมอนที่ well done ค่อนข้างจืดต้องจิ้มเพิ่ม well done เลยแต่แซลมอนแน่นมากสรุปนะครับกับร้านนี้นะครับก็ Nikusho ที่เปิดในร้านชาการิกิสี่สามสองนะครับก็ถือว่าเป็นบุฟเฟ่ในราคาที่คุ้มมากๆลายเนื้อจะไม่ได้สวยมากแต่ใครสายกินลิ้นเนี่ยบอกเลยว่าร้านนี้คุ้มค่ามากๆแล้วยังมีของทอดให้เราได้ enjoy นะฮะใครสายของทอดอย่างเราก็ได้ไอ้นี่เยอะมากนะครับแล้วก็วิบอกได้เลยว่ามื้อนี้เนี่ยถ้าสมมติกินเป็น à la carte เนี่ยก็หมดเกินเกินพันอ่ะน่าจะน่าจะเกินพันไปแล้วนะนะครับแต่ว่าในราคาบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่บุฟเฟ่ถือว่าทำได้ดีถ้าสมมติว่าใครมากินวันอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพอยากลดน้ำหนักนะครับเนี่ยเรากินรีวิวบุฟเฟ่ขนาดนี้นะกินจริงขนาดนี้หมดเกลี้ยงขนาดนี้นะแล้วยังไม่ขึ้นทะลุร้อยโลได้เนี่ยบอกเลยว่าได้โปรแกรมช่วยด้วยนะครับได้ความรู้ในการดูแลตัวเองด้วยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเคยหนักมากที่สุดเนี่ยคือแแปดสิบเก้า นะฮะตอนนี้นี่แบบยังไงก็ไม่เคยเกิน แปดสิบ นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณลงขึ้นลงอยู่ประมาณนั้น วันไหนกินเยอะก็จะขึ้นหน่อยนะครับวันไหนกินปกติก็จะลงไปอยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็รูปร่างแบบนี้มาได้นะครับก็ถ้าสมมติว่าใครนะครับอยากได้องค์ความรู้อยากให้ Teacher May ออกแบบโปรแกรมให้นะครับเป็นโปรแกรมลดน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพเนี่ยออกแบบเฉพาะบุคคลเลยสิ่งที่สำคัญคือความรู้มากกว่าเรื่องสูตรอีกทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการพูดคุยเลยทักเข้ามาได้ที่ Melomomay M E L O M O M A Y มาลองพูดคุยรับความรู้แล้วก็ลองออกแบบโปรแกรมตามไลฟ์สไตล์ตามวิถีชีวิตตามความต้องการของเราถ้าสมมติว่าโปรแกรมนี้ออกแบบตรงกับความต้องการและเหมาะสมกับค่าใช้จ่ายที่เราสามารถโอเคกับทั้งสองสิ่งนี้ก็ตัดสินใจให้ Teacher May ดูแลได้นะครับก็ฝากเอาไว้นะฮะแล้วถ้าสมมติว่าใครที่อยากติดตาม channel เรื่องของการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตนะครับตอนนี้ก็กำลังอัพคลิปเวนิสโครเอเชียกันอย่างเต็มที่เลยในอีกช่องหนึ่งคือ Every Day is Christmas นะครับ Every Day is Christmas นะภาษาอังกฤษนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตอนท้ายก็สามารถกดเข้าไปดูแล้วก็กด subscribe ช่องนั้นได้นะครับก็จะเจอกับคลิปใหม่ทุกๆวันจันทร์ตอนหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็สำหรับช่องนี้ Channel ลายแทงนี้รีวิวที่ละเอียดยิบแบบนี้ช่องนี้เป็นของคุณนะครับทุกวันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่มเช่นกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแหละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ